เอ้ย ครับผมพี่ครับผม โอ้ย ปากอยู่เลย โอ้ย โอ้ย ปากอยู่ ซ้าย ไม่มีทางมาเนี่ย หมดจบกันเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้ย จีเอลเอ้ย โอ้ยเราเล่นดีๆเนี่ยคนกำลังเล่นเกมเอาค้างอะไรตอนนี้นะพ่อ โอ้ย โอ้โหเอ้ยมันทำยากทำทางนี้มันโดดยากโดดเย็นจังเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย ไม่นึกว่าจะล็อกขานะฮัลโหล
สิ่งที่ไม่ดี
โอ้ขอก่อนคุณหัวใจสีฟ้า โอ้ย โอ้ยมันเป็นเพราะคุณนี่แหละคุณไอ้เนี่ยมากวนผมเนี่ยมากวนผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันแตกแล้วคุณไอ้